الله أكبر الله أكبر.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีชาวอำเภอสุไหงโกลกทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาส ต้อนรับวันอีดิลฟิตรี ในวันนี้ กับผม พันตำรวจเอกแวสาแมสาและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลก และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกทุกนาย ขออวยพรให้ชาวอำเภอสุไหงโกลก มีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืน นึกปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ตลอดไป ก็ในช่วง สิ่งที่อยากจะฝากท่านพี่น้องชาวอำเภอสุไหงโกลกนะครับ ก็ให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับให้ใช้ความระมัดระวังเนื่องจากในช่วงเทศกาลทุกเทศกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ รถจะหนาแน่นขึ้นมากกว่าปกติ ต่างคนต่างก็เร่งรีบที่จะกลับบ้าน ก็ให้ใช้ความระมัดระวังในการ ขับขี่รถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือจาก ท่านพี่น้องชาวอำเภอสุไหงโกลกทุกท่านนะครับที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ในเขตเทศบาลก็ขอให้ถอดหมวกกันน็อกออกนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองจะไม่มีมาตรการในการจับกุมหมวกกันน็อกเนื่องจากว่าเป็นนโยบาย ของ ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ที่จะ ไม่ให้ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าหมวกแก๊ปในการขับรถเข้ามาในเขตเทศบาล ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ปกครอง เราก็ร่วมมือกันทั้งสามทั้งสามฝ่าย ในการปกป้องรักษาความปลอดภัยในเขตพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก เพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายต่างๆนะครับ ขอให้พี่น้องชาวอำเภอสุไหงโกลกสบายใจได้นะครับ แล้วก็อยู่ เที่ยววันตรุษอีดิลฟิตรีอย่างมีความสุข สวัสดีครับ
Hari Raya kita saling bermaaf.